ทำตั้งนาน เอาตายลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เจอกันตั้งนาน
สวัสดีทำเหนื่อยก็
เพราะว่าทำอะไรคะ ยุ่งค่ะ
ยุ่งทำงานกับพ่อ
ทำงานไปทำงานไม่เวลาจับกล้องเลย หลายเดือนนะคะ แวบๆ วันนี้มีอะไรมาฝาก
เห็ดค่ะ
มีเห็ดค่ะ
เห็ดผึ้งเหรอคะ
ฝากขึ้นฮอดอันเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เลยนะคะเด้อ
แม่ แม่อันนี้เห็ดอะไรเห็ด
ขึ้นฮอดอยู่ได้แวบๆเข้าไปส่องเบิง
แม่เห็ดผึ้งเหรอ แม่เห็ดผึ้งเหรอ
อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดอะไรคุณแม่ไม่รู้นะ แต่ทางนี้เขาเรียกว่าเห็ดตับเต่าใช่ไหม ใครรู้บอกด้วย
ใช่ มันดูนุ่มๆนะ
อัน ไม่ได้ไปหาเองนะคะ
ดู นุ่มๆ
ลุงยามเอามาฝาก ยังไม่พากันตื่นเลยเนี่ย เพิ่งตื่นออกจากที่นอนก็
แม่ทำไมมันกลิ่นเหม็นๆคะ
ก็กินเห็ดไงคะ มันจะเหม็นได้ยังไง
อ๋อ
มันก็กินเห็ด
แล้วลุงยามเจอมันจากไหนอ่ะ
ลุง ยามเอามาให้ อันนี้ใครรู้บอกด้วยค่ะ แต่ว่า
โอ้ยตัวนี้ดูดูเล็ก
แกเคยเอามาให้ครั้งก่อนนั้น เอาให้เพื่อนเอาไปแกง เลล่าอย่าจับแรงนะลูกจับเบาๆค่ะ
เอาจะบอก
เลล่าก็ไม่เคยเห็น นี่ค่ะ
เห็นแต่ครั้งเดียวค่ะ อุ้ย
มันเหมือนเห็ดผึ้งนะ เลล่าอย่ามาจับกับแม่ลูก นั่งดูเฉยๆ
มาเลยคะ
เดี๋ยวมัน
แต่ก็
มือเด็ก ใช่ เดี๋ยวมันหัก
ทำไมตัวนี้มันหัก
ค่ะ
แม่ทำไมตัวนี้หักคะ
เอาวางไว้ได้น่ะ สงสัยลุงยามตัด ตัดมันหัก จับมันหักนะลูก นี่ค่ะ ดู เลล่าเลล่านั่งดูเฉยๆลูก
โอ้ยตัวนี้ใหญ่มากเลย
ดูค่ะ ดอกเบ้อเร่อเลย
แม่ลุงยามหาได้ยังไงทำไมมันใหญ่
คุณแม่ทำกินไม่เป็น
เคยกินมาแล้ว
เดี๋ยวจะหาผู้รู้มาทำให้กิน
แม่ไม่ใช่ไม่ไม่วางลงคะ
คุณแม่แกงไม่เป็นนะคะ ดู เลล่าถือดอกนี้สิ ดู
โอเค
นั่งลงลูกนั่งลง
โอ้โห
นานเลย ไม่ได้เจอกันทาง YouTube ไม่ได้ไปไหนเลย
โอ้ตัวใหญ่
ผู้ติดตามก็เท่าเดิมนะคะ
โอ้ยวางตรงไหนแม่
เอาวางตรงนี้ลูก เอาวางตรงเนี้ย เอาวางตรงเนี้ย โอ้ย ดอกเบลอเทอเลย
ไม่มีอีกโอ้ยตัวนี้ก็เปิดเริ่ม
คุณลูกขานั่งลงค่ะ กล้องไม่เห็นหน้าเลย
ไปเลยค่ะ
ดูนั่งลงสิคะ ค่ะ ดู
โอ้โหตัวนี้ยิ่งใหญ่เลยแม่
เยอะเลยค่ะ
ดู แม่ดูตัวนี้ใหญ่มาก
เออ ตะกร้านี่เต็มเลย กระตัก ตะกร้าหวายนี่เต็มเลย
แม่ แม่แม่ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนี้อีก
จริงเหรอลูก
โอ้
ผู้ใดฮู้บอกเลยเด้อค่ะ เห็ดแนวใด แกงแนวใด แกงใส่อีหยังจังสิแซ่บ อย่าบอกเด้อว่าแกงใส่หม้อ
แต่บ่แสบบ่ชิมเบิ่ง
แกว่าแกงใส่หม้อเด้อค่ะเด้อ บ่ฮู้แกงอีหลีใด ดู ดอกเบ้อเร่อเลย
ตัวนี้ดอกไปเลย
ใหญ่กว่าหน้าคุณแม่อีก
จริงเหรอ
จริงสิคะ แล้วดูสิ ใหญ่กว่าหน้ามามีแม่
เดี๋ยวลองใส่ในหน้าแม่
โอ้ พอดิจะไปทำพันนี้ลูกนี่ แกล้งอ่ะ ชอบแกล้งนี่ ดู หนา หนามากเลยค่ะ ดูความหนา
นี่
เหมือนเห็ดผึ้งนะ แต่เราก็รู้ว่าเป็นเห็ดผึ้ง แต่เราก็แกงกินไม่เป็นเหมือน ผู้ใดฮู้บอกหน่อยเด้อค่ะ แกงแนวใดอันนี้เห็ดอันนี้ เฮ็ดแนวใดมันจั่งสิแซ่บ ต้องถามผู้รู้เด้ ผู้รู้บอกหน่อยเด้อ ใต้คอมเมนต์
ยายเคยบอกแม่นะ
ดูเร็วๆเด้อสิได้ท่า แซ่บบ่แซ่บ แกงแนวใดแซ่บบ่แซ่บ เพิ่นเคยเอามาให้เทื่อนึงแล้วเฮ็ดกินบ่เป็น ดอกก็ประมาณส่ำนี้แหละเพิ่นเอามาดอกส่ำนี้แม่จ้ะ เอาให้อั่นหมู่ไปแกง เพิ่นก็ดีใจว่าซั่นหมู่มาเอาไปถุงหนึ่งเป็นสามสี่โลพุ่นล่ะ บัดนี้ โทรศัพท์แม่ดังไปเอาโทรศัพท์มามีอยู่ไหน
ค่ะแม่
อันรอบนี้เพิ่นเอามาดอกใหญ่แล้วสะออนดอกมันหั้นนะ ก็เลยสิลองเบิ่งว่า แนวใดแกงกิน กินแนวใด
แม่ตรงไหนคะแม่
กินไม่เป็นค่ะ แต่สะออนมันแหม หวังว่าผู้ฮู้เด้อ บอกวิธีแกงนะ แกงใส่อิหยัง ใส่ปลา ใส่อิหยัง ใส่อิหยัง แกงบ่เป็น โอเคค่ะ ฝากความคิดฮอดเพื่อนๆอันเก่าแหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากสวัสดีปีใหม่นำแหน่ บ่ได้สวัสดีปีใหม่หมู่ ค่ายากไหมคะ ยากอีหลี ยาก ยากอีหลีเลย ไปหลายหม้องก็บ่ได้ลงคลิป บ่ได้จับมือจับโทรศัพท์เลยค่ะ ค่ายากคุยงานนู่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะ โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะ โทรศัพท์มาพอดีลูกค้าโทรมา บาย เจอกันใหม่ค่ะ เอาเลยแล้วมาสวัสดี บ๊ายบายลูก
บ๊ายบายอันนั่งบ๊ายบายเขาด้วย
อืม น้าหนิงไม่ยุ่ง เอาเลล่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย